มาเที่ยวน่าน เกดอยากให้มาปั่นจักรยานเที่ยวกันนะคะ เที่ยวแบบสบายๆ ไม่ต้องเร่งรีบ ชมวัด ชมบ้านชมเมือง ชมศิลปะล้ำค่าคู่บ้านคู่เมือง ลองมาสัมผัสความน่ารัก ความมีน้ำใจของผู้คนเมืองน่านกันนะคะ
โห ที่น่านเนี่ยทุ่งนาเยอะเหมือนกันเนอะ
ใช่ ตอนที่ขี่รถขึ้นมานะ เห็นแต่สีเขียวๆ สบายตามากเลยเนาะ แนนตรงเนี้ยเขาเรียกว่าซุ้มลีลาวดีเหมือนในฉากหนังเกาหลีเลยเนาะ
อ๋อ รู้สึกว่าเป็นนางเอกอะ
แล้วแนนมีชื่อเกาหลีปะ
มีสิ
ชื่อว่า
แนนสวยจัง
โอ้ ถ่ายรูปดีกว่า
พี่เกดรู้ไหมว่าวัดน้อยเนี่ยเป็นวัดเล็กที่สุดในประเทศไทยเลยนะ
เล็กจริงด้วย
แล้วก็มีประวัติความเป็นมาด้วยนะ คือสมัยรัชกาลที่ 5 เนี่ย เจ้าครองเมืองน่านเนี่ยรายงานเข้าไปถึงวัดที่มีในน่านเนี่ยเกินไป 1 วัด ก็เลยต้องสร้างโบราณสถานวัดน้อยขึ้นมา เพื่อให้ครบจำนวนทั้งหมดค่ะ แต่ว่าก่อนเข้าอุโบสถนะ ก็ต้องถอดรองเท้าด้วยนะ
เหมือนเข้าอุโบสถจริงๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไป เอาข้าวซอยไก่2จานค่ะ
เจอแล้วข้าวซอยต้นน้ำภารกิจเรียบร้อย
มาเที่ยวเมืองน่านก็ต้องมาทานอาหารริมแม่น้ำน่านแบบนี้ละค่ะ วันนี้เรามีออเดิร์ฟเมือง ปลาทับทิมทอดน้ำปลา แล้วก็นี่แกงส้มเมืองปลาคัง น่าทานไหมคะแนน
น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ ขออนุญาตทานเลยนะคะ
เริ่มเลยค่ะ
รสชาติแบบกลมกล่อมมากเลยอ่ะ
และนี่ค่ะเมนูขึ้นชื่อของร้านนี้บัวลอยไอติมค่ะ ของแนนเป็นอะไรคะ
ของแนนเป็นไอติมรวมมิตร แล้วก็ไอติมเต้าส่วนข้าวเหนียวดำค่ะ
อันนี้ original นะ
คือมันอร่อย คือมันกลมกล่อม
มันมาใช่เลยคำนี้เลย
มาเถอะค่ะ อยากให้มา